ท่านประธานที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลครับ ผมขอ แปรยติ ตัดลดงบประมาณของสภา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านประธาน โดยเหตุผลเนี่ยและประเด็นเนี่ยก็ มันจะมีค่าใช้จ่ายครับผมขออภิปรายตามวาระสองเลยนะครับก็ มันจะมีเงินค่าไปรษณีย์ครับที่ตั้งงบประมาณมา สี่ล้านสองแสนสี่หมื่น บาทครับผมเห็นว่าไม่เหมาะสมและควรตัดออกอย่างยิ่งนะครับอาจจะตัดสักได้ถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือล้านกว่าๆก็ยังได้เลยเพราะเนื่องจากว่า สภาของเราหรือท่านสมาชิกเนี่ยก็จะได้รับ ไปรษณีย์นะครับเป็นหนังสือว่าด่วนพิเศษด่วนมากเนี่ยเป็นประจำทุกสัปดาห์ที่มีการประชุมหรือว่าเอกสารต่างๆของทางสถาบันพระปกเกล้าเองหรือหน่วยงานอื่นๆก็ดีเองทางไปรษณีย์ ครับซึ่งผมเองนะครับบ้านอยู่แยกท่าพระเนี่ยอยู่ในกรุงเทพเองนะครับ หนังสือเชิญประชุมเนี่ย ประชุมวันวันพุธหนังสือเชิญประชุมมาบอกว่าด่วนมากเนี่ยมาวันจันทร์นะครับที่ออกระเบียบวาระอะไรมาเนี่ยจะมาวันจันทร์ไม่ก็วันอังคารแล้วครับคือถ้าถามจริงๆก็ถ้าคนอยู่ต่างจังหวัดการเดินทางไม่สะดวกสบายเท่านี้เนี่ยก็ลำบากถ้าไม่รู้อยู่แล้วนะครับทั้งนี้เองทำไมต้องตัดลดไอ้ตรงนี้มันไม่จำเป็นจริงๆนะครับเพราะว่าทางสภาเองก็เจ้าหน้าที่ก็กรุณาส่ง เอส เอ็ม เอส มาแจ้งเตือนอยู่แล้วแล้วผมเองก็ส่วนใหญ่ก็จะดูใน เอส เอ็ม เอส แล้วก็คลิกลิงก์นะครับมาดูระเบียบวาระประชุมในเว็บของสภาว่าวันนี้เราจะประชุมอะไรกันบ้างแล้วก็มีเอกสารประกอบ ซึ่งนับวันนะครับค่าไปรษณีย์ก็น่าจะเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าระเบียบวาระการประชุมของสภาเนี่ยเหมือนดินพอกหางหมูไปเรื่อย กฎหมายพรบครับเบียร์ผมเนี่ยเสนอตั้งแต่ปีแรกที่ผมมาเป็นสสตอนนี้ยังอยู่อันดับแปดอยู่เลยครับ ญัตติของสภาเราเนี่ยสองร้อยกว่าแล้วมั้งครับตอนนี้ก็กลายว่าส่งไปทั้งหมดเนี่ยแหละ มันก็หนาขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะประหยัดกระดาษจะประหยัดค่าไปรษณีย์ได้อีกเยอะนะครับประเด็นที่สองครับท่านประธานก็ไม่พ้นนะครับเรื่องค่าอาหารของสมาชิกนะครับผมก็ต้องกราบเรียนท่านประธานนะครับ ผ่านผ่านท่านประธานไปยังเพื่อนสมาชิกว่าอันนี้อย่าโกรธกันนะครับผมรู้ว่าผมพูดอย่างนี้เพื่อนอาจจะแบนผมก็ได้นะครับ ค่าอาหารสมาชิกในวันประชุมสภาสภาตั้งงบมา แปดสิบเจ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่น บาทครับผมมาคำนวณง่ายๆครับท่านประธานเราประชุมหนึ่งร้อยยี่สิบวันตามกฎหมายเนี่ยต่อสมัยประชุม เท่ากับสิบเจ็ดสัปดาห์นะครับต่อสมัยปีหนึ่งสองสมัยประชุมเท่ากับสามสิบสี่สัปดาห์ สัปดาห์ละสองวันนะครับวันละสามมื้อ จะคำนวณมาได้ หนึ่งแสนสองพัน มื้อนะครับพอมาหารเนี่ย น่าตกใจเป็นอย่างยิ่งครับตกมื้อละแปดร้อยหกสิบเอ็ดบาทครับ ท่านประธานครับเพื่อนสมาชิกอาจจะตกใจว่านี่คือแปดร้อยหกสิบเอ็ดบาทที่เรากินแล้วจริงๆเหรอข้าวที่เรากินเนี่ย แล้วก็ตกใจจำนวนว่ามันเยอะเกินไปหรือเปล่าสำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่าเราควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีสภาของเราควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะเราก็จัดทำงบประมาณเราเป็นคนโหวตผ่านไม่ผ่านด้วยนะครับจะเป็นตัวตัวอย่างที่ดีให้กับหน่วยงานอื่นๆในการไม่ตั้งงบเวอร์เพราะ สามสี่ วันมานี้เราอภิปรายตลอดเลยว่าทุกหน่วยงานนะครับทั้งกลาโหมอะไรโอ้โหซื้ออะไรทีแพงกว่าราคาตลาดผมว่าอันนี้ไม่สมควรและควรปรับลดทั้งนี้นะครับยังมีค่าอาหารประชุมกรรมาธิการอีก สามสิบสี่ล้านแปดแสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ คืออะไรคือเวลาเราประชุมกรรมาธิการสามัญเนี่ยเราก็จะมีค่าอาหารใช่ไหมครับหรือวิสามัญเนี่ยแล้วบางวันเนี่ยเราประชุมวันเดียวกับประชุมสภาซึ่งเราก็มากินของสภาก็ได้ ค่าอาหารของสมาชิกวุฒิสภาวันประชุมครับ สิบสี่ล้านแปดแสนสี่หมื่นห้าพันบาทเอาไปว่าท่านสวเนี่ยอาจจะประชุมวันเดียวนะครับสามมื้อผมหารมาคร่าวๆคือมื้อละห้าร้อยแปดสิบสองบาทสสแพงกว่าสามร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้คือความจริงครับ ค่าอาหารรับรองในกมธของ สมาชิกวุฒิสภาสิบห้าล้านกว่าบาทนะครับรวมแล้วงบของค่าอาหารจัดเลี้ยงทั้งรัฐสภาเนี่ยคือ หนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับผมขอตัดครึ่งหนึ่งครับเรากินครึ่งหนึ่งของนี้ผมว่าก็ไม่น่าเกลียดครับผมว่ากินกันได้ผมเข้าใจว่าเรากินไม่ถึงหรอกครับทุกวันนี้จากสภาพอาหารที่เราดูแต่ผมรู้สึกว่าทางสภาจะตั้งงบประมาณมาให้เหลือทำไมนะครับก็อยากให้งบส่วนนี้ได้ไปช่วยตรงอื่นนะครับ แล้วยังมีอีกส่วนหนึ่งครับท่านประธานค่าเดินทางไปต่างประเทศนะครับที่อยู่ในของกรรมาธิการของสส หกสิบสามล้านบาทของสวนะครับสวเนี่ยรวมกับงบข้าราชการที่จะไปติดตามด้วยนะครับเขาเขาแยกเป็นสองอันผมเอามารวมกันเป็นยี่สิบสองล้านบาทรวมแล้วแปดสิบห้าล้านบาทครับผมว่าส่วนนี้ตัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราไม่ไปไหนกันอยู่แล้ว เพราะว่าด้วยปัญหาโควิดนะครับแล้วก็หลายๆกมธท่านประธานชวนเองก็มีนโยบายว่าไม่ให้ไปศึกษาดูงานต่างประเทศก็ไม่น่าตั้งมาน่าจะเปิดโอกาสงบประมาณตรงนี้ให้ไปช่วยในส่วนของราชการอื่นที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับก็ด้วยความเคารพครับท่านประธานผมก็คำนวณแล้วหลังจากหักค่าข้าว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นการตัดลดทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทถ้วนครับท่านประธานครับขออนุญาต แสดงความเห็นเพื่อตัดงบประมาณในส่วนนี้ครับขอบคุณมากครับ